Hello Hello Hi Hi สวัสดีค่ะ พากินผักค่ะ ได้รอบกินผักอีกแล้วนะจ๊ะ มีมะเขือเทศค่ะ วันนี้กินมะเขือเทศกันแล้วค่ะเนาะ Dip ค่ะ dip หรือว่าจิ้มน้ำผึ้งนะคะ จิ้มน้ำผึ้งจ้า มีมะเขือเทศน้อยๆค่ะ สีดา สีดาหรือลูกหรือเชอรี่วะ <laughs> หน่วยน้อยๆเลยจ้ะ ลูกเล็กๆค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองจ้า แล้วก็ลูกโตๆจ้ะ ลูกโตๆ กินมะเขือเทศกัน มา เริ่มเลย <laughs> อร่อยดีค่ะ อร่อยเลย <laughs> จิ้มน้ำผึ้ง อันนี้จะออกเปรี้ยวๆ สีเหลืองจะออกเปรี้ยวๆ ติดเปรี้ยวนำหวานตาม วันนี้จะหวานนำเปรี้ยวตามนิดๆค่ะ เนื้อข้างใน จะมีเม็ดด้วย เม็ดน้อยๆ <laughs> อันนี้ลูกโต นี่ลูกโตๆ มักแต่ได้ค่ะ หน่วยใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวเอาจุกเพิ่นออกก่อน ลูกโตๆเลยจ้า กินเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะ dip ก็ได้นะคะ dip หรือว่าจิ้มก็ได้นะคะ อันนี้จิ้มน้ำผึ้งค่ะวันนี้ รสชาติดีจ้ะ หวานนำค่ะ เปรี้ยวตาม หวานในที่นี้ไม่ได้หวานเหมือนแบบผลไม้รสหวานทั่วไปนะคะ เขาจะมีความหวานแบบละมุนละมุน <laughs> ดีเลย <laughs> มีไผมักกินคือข่อยบ่ <laughs> กินมะเขือเทศ อร่อย ฉ่ำ <laughs> ฉ่ำมาก บ่จิ้มก็แซ่บเลยค่ะ แต่ว่าเราจิ้มน้ำผึ้งเพื่อแบบเพิ่มรสชาตินิดนึงเนาะ ดี โอ้ยเนาะ <laughs> รีวิวกินมะเขือเทศค่ะนะ สีเหลือง สีเหลืองนี่อร่อยเลยค่ะ โอ้ ฉันเพลิดเพลิน <laughs> ต้องลองด้วยค่ะ ใครไม่เคยกินต้องลอง มันดีค่ะ ลูกโตๆ อร่อย ขอกัดทีเถอะ ดีอะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งและมะเขือเทศจ้า มุ่งมากแล้ว ดี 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 ดีมากๆ ดีต่อใจ ดีต่อพุงค่ะ เลอะเทอะมอมแมมเลยค่ะเด้อ โอเคค่ะ มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศ มื้อนี้พากินมะเขือเทศค่ะ จิ้มน้ำผึ้งค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศ